สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเช็คก่อนเลยคนละครึ่งเฟส3ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์แล้วเงินเข้าวันไหนเข้าเท่าไหร่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ 15 มิถุนายน 2564 นะครับท่านที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี SMS แจ้งได้รับสิทธิ์กันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆท่านนะครับที่ยังสงสัยอยู่ว่าเงินจะเข้าวันไหนแล้วก็จะเข้าเท่าไหร่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับเช็คก่อนเลยคนละครึ่งเฟส3ลงทะเบียนผ่านได้รับสิทธิ์แล้วจะเริ่มใช้ได้วันไหนเงินเข้าวันไหนข่าวของวันที่ 15 มิถุนายน 64 นะครับ เช็คก่อนเลยคนละครึ่งเฟส3ลงทะเบียนผ่านได้รับสิทธิ์แล้วจะเริ่มใช้ได้วันไหนเงินเข้าวันไหนตามที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ลงทะเบียนรับสิทธิ์เพื่อรับเงินช่วยเหลือจากรัฐโดยรัฐช่วยจ่าย 50% ไม่เกินวันละ150 บาทหรือสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทตลอดระยะเวลาโครงการตั้งแต่เมื่อวานนี้คือ 14 มิถุนายนเป็นวันแรกโดยลงทะเบียนได้ในเวลา 6 โมงถึง 4 ทุ่มของทุกวันนั้นจนถึงขณะนี้ยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะครับสามารถลงไปได้จนถึงวันที่ 28 มิถุนายนซึ่งเป็นวันสุดท้ายมีบางท่านถามมานะครับว่าลงแล้วไม่ได้รับสิทธิ์จะให้ทำอย่างไรนะครับจะรอเปิดอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องรอเปิดนะครับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ทันทีนะครับนอกจากท่านจะอยู่ในกลุ่มต้องห้ามคือกลุ่มบัตรคนจนนะครับที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้นอกนั้นเข้าร่วมได้หมดนะครับแม้กระทั่งกลุ่มเปราะบางก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับไม่ต้องรอเปิดครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็ยังเข้าร่วมได้ตลอดเวลานะครับ6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มจนถึงวันที่ 28 นะครับหลังจากหมดเวลาลงทะเบียนในวันแรกเมื่อเวลา4 ทุ่มที่ผ่านมาปรากฏว่ามีสิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ 7,308,723 สิทธิ์จากทั้งหมด 31 ล้านสิทธิ์ เท่ากับว่าในวันแรกมีประชาชนที่สนใจลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปถึง 23,691,277 ล้านสิทธิ์ขณะที่เช้าวันนี้ในเวลา 8.05 น.โดยประมาณมีสิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ 6,971,679 สิทธิ์จากทั้งหมด 31 ล้านสิทธิ์ทั้งนี้ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ 2 ช่องทางคือผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com และแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมผูก G-Wallet กดแถบโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการมาตรการรัฐที่ใช้แอปเป๋าตังสามารถเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนได้ 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายน 64 เวลา 4 ทุ่มลงได้ 2 ช่องทางนี้คือกรณี ผู้ที่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐเลยเข้าร่วมได้ช่องทางเดียวนะครับก็คือ www.konlakhrueng.com นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดสามารถเริ่มต้นใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 หรือหลังจากได้รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 โดยรับสิทธิ์วันละ 150 บาทหรือสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทตลอดโครงการโดยเงินจะเข้า 2 รอบได้แก่รอบที่ 1 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 2564 จำนวน 1,500 บาท รอบที่ 2 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2564 จำนวน 1,500 บาท ทั้งนี้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งสามารถสะสมใช้ได้ สังเกตนะครับเขาจะมีแบ่งเป็น 2 รอบ รอบที่ 1 กับรอบที่ 2 นะครับรอบที่ 1 เงินจะเข้าในวันที่ 1 กรกฎาคมจะเข้าทั้งหมด 1,500 บาทนะครับเข้าก้อนเดียวนะครับแต่ว่าถึงเวลาเราจะใช้เราก็ต้องทยอยใช้นะครับคือใช้สิทธิ์ได้แค่วันละ150สรุปแล้วท่านจะใช้ให้หมด 1,500 บาทท่านต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 วันนะครับ150คูณ10ก็คือ 1,500 บาทนั่นเองนะครับสังเกตนะครับช่วงเวลารอบแรกคือกรกฎาถึงกันยานะครับ3 เดือนแต่ถ้าท่านใช้ไม่หมดนะครับ 1,500 บาทนี้ยังสะสมไปได้นะครับไม่ใช่ว่าพอหมดรอบหนึ่งเงิน 1,500 บาทก็จะหมดไปแล้วก็ไปใช้ 1,500 บาทในรอบที่2นะครับกระทรวงการคลังเขาบอกมาแล้วชัดเจนนะครับว่า 1,500 บาทนี้ถ้าใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับพอถึงวันที่ 1 ตุลานะครับมันก็จะมารวมกับ 1,500 บาทที่จะได้ในรอบ2นะครับอย่างเช่นในรอบแรกท่านเหลือ500 บาทพอมาวันที่ 1 ตุลาคมไอ้ส่วนที่เหลือ500 บาทนะครับมันก็จะมารวมกับ 1,500 บาทที่จะได้ในรอบ2นะครับก็จะกลายเป็น 2,000 บาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือท่านใดที่ใช้สิทธิ์แบบเร็วมากนะครับก็คือวันละ150 บาท10 วัน 1,500 เงินก็หมดแล้วนะครับท่านก็ต้องรอยาวไปจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับรัฐบาลเขาถึงจะเติมให้อีกรอบนึงแต่ถ้าท่านใช้ช้าเงิน 1,500 บาทในรอบแรกนี้นะครับสามารถสะสมใช้ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 นะครับไม่ใช่ว่ามันจะหมดในวันที่ 30 กันยายน 64 นะครับตรงนี้ข้อมูลชัดเจนนะครับกระทรวงการคลังเขาบอกแล้วเงื่อนไขใช้คนละครึ่งซื้ออะไรได้บ้าง 1. รัฐช่วยจ่าย 50% โดยใช้จ่ายผ่านแอปเป่าตัง 2. จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน150 บาทต่อวันตลอดโครงการไม่เกิน 3,000 บาท 3. ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวันโดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ 6 โมงเช้าของทุกวัน 4. ใช้ได้เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม 5. ใช้ได้เฉพาะร้านค้าที่ร่วมโครงการณปัจจุบันนี้นะครับร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 มีอยู่แค่ 4-5 หมื่นล้านนะครับแต่กระทรวงการคลังคาดว่าเดี๋ยวจะมีร้านทยอยเข้ามาอีกล้านกว่าร้านค้านะครับ 6. ไม่สามารถใช้ซื้อแอลกอฮอล์ยาสูบและสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นะครับมีกระแสข่าวที่บอกว่า มีการชงรัฐบาลสำหรับมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 ให้รัฐบาลทำการเคาะคนละครึ่งเฟส 3 เพิ่มขึ้นมาอีก 3,000 บาทนะครับจากเดิม 3,000 ก็กลายเป็น 6,000 นะครับแต่วันนี้รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังมีการยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีการเพิ่มให้นะครับนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากรณีที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกล.มีความเห็นว่าควรเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 หรือเฟส 3 เป็นเงิน 6,000 บาท เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครึ่งหลังของปีนั้น เรื่องนี้ยังไม่ได้มีการหารือกันเนื่องจากพระราชกำหนดกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพิ่งผ่านวุฒิสภาและการช่วยเหลือนั้นจะต้องครอบคลุมรวมถึงผู้ประกอบการด้วย ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาความช่วยเหลืออยู่ ตอนนี้การลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังคำนวณไว้ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ประมาณ 31 ล้านคน โดยขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 20 ล้านคนแล้วซึ่งที่เหลือสามารถเลือกว่าจะเข้าร่วมโครงการไหนระหว่างคนละครึ่งและยิ่งใช้ยิ่งได้นายกฤษดากล่าวส่วนมาตรการช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อเสริมสภาพคล่องช่วยรักษาระดับการจ้างงานนั้นสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.หรือสภาพัฒน์กำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อพิจารณาออกมาตรการช่วยเหลือ SME ทั้งในระบบและนอกระบบที่ได้รับผลกระทบซึ่งขณะนี้มีการร่วมมือกันจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาวางแนวทางช่วยเหลือนี่ก็เป็นรายละเอียดของวันเริ่มใช้สิทธิ์มาตรการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่ได้เงินก็คือได้ 1,500 นะครับแต่ใช้จริงๆได้แค่150 บาทนะครับต้องทยอยใช้ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ